มีหนังสือจากสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรื่องขอเชิญเข้าชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอน ในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต คณะนิติศาสตร์ เรียนศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์จิระนิติหวานนท์ ตามที่ท่านในฐานะ หนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกล พร้อมทั้งตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีข้อกังวลต่อคำวินิจฉัยของท่านในสองประเด็นดังนี้ หนึ่ง การละเลยความสำคัญของกระบวนการวิธีพิจารณาความ ในกรณีนี้การเสนอคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคการเมืองต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดไว้ การยื่นคำร้องคดีนี้จึงอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ละเลยกระบวนการดังกล่าว หยุดแค่นี้ก่อน นิสิตพวกนี้ เหิมเกริม ศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์จิระ นิติหวานนท์ท่านไม่ใช่คนที่ออกแบบ หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตของคณะนิติศาสตร์จุฬาครับ การเชิญท่านเข้าชี้แจงแนวทางการจัดการเรียนการสอนต้องเริ่มจากปัญหาในการสอนของท่าน ท่านมีหมวกสองใบครับ ใบที่หนึ่งท่านเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ใบที่สองจึงเป็นอาจารย์พิเศษ สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยถือดีอย่างไร ใช้อำนาจใด ในการใช้คำว่าขอเชิญเข้าชี้แจง ในความเป็นอาจารย์ ที่ไปสอนอยู่ที่คณะนิติจุฬา ท่านสร้างปัญหาอะไรเหรอ สภานิสิตจุฬาลงกรณ์กำลังเหิมเกริม เล่นใหญ่ ไร้กาลเทศะ การทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของสภานิสิตจุฬา ถ้าหากอาจารย์ท่านนี้ไปสอนแล้วสร้างปัญหาในคณะนิติต่างหากล่ะ คุณจึงจะมีสิทธิ์โดยชอบ ในการเชิญเข้าชี้แจง แต่นี่ท่านทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ คำถามคือสภานิสิตมีอำนาจอะไร เชิญท่านเข้าชี้แจง และครูบาอาจารย์ในคณะนิติศาสตร์ นิติศาสตร์จุฬา ผู้กำหนดหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต ไม่คิดจะยับยั้งจดหมายฉบับนี้หนังสือเชิญฉบับนี้ ไม่คิดจะให้การศึกษาแก่นิสิตของตัวเองเลยเหรอครับ จึงได้กระทำการย่ามใจกลางได้ขนาดนี้ นี่คือสิ่งแรกที่อยากให้เข้าใจก่อนว่า เธอไม่มีสิทธิ์เรียกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปชี้แจงในสิ่งที่ท่านทำในเขตอำนาจของท่าน แต่ถ้าท่านไปสอนหนังสือแล้วมีปัญหาในชั้นเรียนในห้องเรียนในการให้ความเป็นธรรมต่อการให้คะแนนต่อการออกข้อสอบตรวจข้อสอบนั่นจึงจะเป็นสิทธิของสภานิสิตจุฬา นี่ท่านไม่ได้ทำอะไรที่จุฬา ไม่ได้ทำอะไรผิดกับจุฬา เอาอำนาจอะไรมาเรียกท่าน เหิมเกริมแต่ขาดความรู้ โง่แต่ถือดีราวกับตัวเองมีอำนาจ ถัดมา บอกว่าให้ช่วยชี้แจงสองข้อนี้นะ เพราะมหาวิทยาลัย สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความกังวล ต่อคำวินิจฉัยของท่าน ไอ้สิ่งที่อ่านมานั้น เป็นคำวินิจฉัยของศาล ไม่ใช่คำวินิจฉัยส่วนตน ของศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์จิระนิติหวานนท์เลย นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่โง่แต่กลาง คำวินิจฉัยส่วนตนยังไม่ได้เผยแพร่ ที่เผยแพร่นั้นเป็นคำวินิจฉัยกลาง ขององค์คณะ หรือพูดให้ชัดเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เธอจะมาบอกว่าเธอมีข้อกังวลต่อคำวินิจฉัยของท่าน ย้ำอีกครั้งว่าโง่ และกลาง คำวินิจฉัยนั้นไม่ใช่ของอาจารย์จิระนิติหวานนท์ รอคำวินิจฉัยส่วนตนก่อน จึงจะถูก เห็นไหมครับ พอโง่แล้วกลางมันก็ทำอะไรต่ออะไรที่เกินขอบเขตเกินสิทธิเกินหน้าที่และเสลอได้แบบนี้ครับ แล้วก็ไปอ้างข้อแรกเลย ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ปรากฏในคำวินิจฉัยของศาลชัดเจนแล้ว เป็นคำต่อสู้ของพรรคก้าวไกลและศาลวินิจฉัยกระจ่างแล้ว สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตลอดจนอาจารย์ที่สอนเด็กเหล่านี้ควรสอนให้เขาอ่านหนังสือบ้าง ควรสอนให้เขาฟังคำชี้แจงที่เป็นเสียงพูดบ้าง จะได้หายโง่ จะได้ไม่ออกแถลงการวัวควายแบบนี้ประจานคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่ากำลังผลิตบัณฑิตด้อยคุณภาพ เขาบอกว่าข้อแรกที่เขากังวลก็คือ การละเลยความสำคัญของกระบวนการวิธีพิจารณาความ พูดง่ายๆว่าเอาข้อแก้ต่างของก้าวไกลมาเป็นประเด็น ว่ากกตเนี่ยไม่ได้ทำตามระเบียบและขั้นตอน การยื่นคำร้องจึงไม่น่าจะชอบด้วยกฎหมาย ทีนี้ปัญญาชนอย่างเราที่ไม่โง่ไม่เสลอและไม่กลาง แต่น้อมรับความรู้ มีวุฒิภาวะสุขุมรอบคอบมาดูกัน ในจดหมายข่าวของศาลรัฐธรรมนูญ ข่าวสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ฉบับที่ สามสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่คำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกล ในหน้าที่สองย่อหน้าแรกเลยครับ บอกว่าการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคการเมืองเกิดขึ้นได้ในสองกรณี กรณีที่หนึ่งคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองใดได้กระทำการที่เข้าลักษณะตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งถึงสี่ กับกรณีที่สอง เมื่อปรากฏต่อนายทะเบียนพรรคการเมือง ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการตามมาตรา เก้าสิบสอง นายทะเบียนพรรคการเมืองต้องรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพื่อเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานของนายทะเบียนพรรคการเมือง จึงเป็นกรณีที่กฎหมายวางกฎเกณฑ์ของผู้เริ่มกระบวนการและลักษณะของข้อเท็จจริงไว้แตกต่างกัน ดังนั้นหากคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองมีการกระทำที่เข้าลักษณะที่กฎหมายบัญญัติ คณะกรรมการการเลือกตั้งย่อมมีอำนาจยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ หายโง่หรือยังไอ้พวกวัวควายทั้งหลาย พรรคก้าวไกลนั้นไปสู้ ในกรณีที่สองว่าเนี่ยนายทะเบียนพรรคการเมืองไม่มีการรวบรวมข้อเท็จจริงยื่นกับกกต.ชุดใหญ่ ถือว่าผิดขั้นตอน แต่กกต.เขาสู้ว่ากูไม่ได้ใช้กรณีที่สองเว้ยไอ้ควาย กูใช้กรณีที่หนึ่ง คือคณะกรรมการการเลือกตั้งมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ก็ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปแล้ว คณะกรรมการการเลือกตั้งถือว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคือหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ล้มล้างการปกครองซึ่งอยู่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองถ้าพรรคการเมืองใดกระทำการล้มล้างการปกครองยื่นร้องศาลให้ยุบพรรคได้เลย กกต.เขาใช้กรณีนี้ อีก้าวไกลไปสู้ว่าทำไมมึงไม่ใช้อีกกรณีหนึ่งล่ะคือให้นายทะเบียนนายทะเบียนคือเลขาธิการกกต.รวบรวมข้อเท็จจริงแล้วเสนอกกต.ชุดใหญ่แล้วค่อยไปร้องศาล อีวัวควายในสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เดินตามตูดของพรรคก้าวไกล ว่าเฮ้ย มึงไม่ทำตามขั้นตอนกูสงสัย ไอ้อาจารย์คนนี้มึงมาชี้แจงกับพวกกูด่วน ดูสิครับท่านผู้ชม ควายเรียกตุลาการไปชี้แจงได้อะ เหิมเกริมขนาดไหนล่ะ แล้วคำวินิจฉัยก็วินิจฉัยเรื่องนี้ว่าอย่างชัดเจนกระจ่างแล้วอะ พวกมึงเรียนนิติกันจริงๆเหรอวะ นี่คือสิ่งที่สงสัยอยู่ในหัวผมเนี่ย ไม่หาข้อมูลก่อนเลยเหรอ เอาแต่ใจเนาะ นี่คืออันแรก ที่ชัดเจนว่า ไม่สมสง่าความเป็นนิสิตจุฬาเลยครับ ไม่ได้ใช้การศึกษา ประกอบการกระทำเลยครับ ทำตัวเหมือนพวกไม่มีการศึกษา เป็นสาวกในลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เวลาเจ้าลัทธิมันร่ายมนต์ก็ตกตะลึงจังงังและเชื่อมันยกสมองให้มัน ทั้งทั้งที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของประเทศ สิ่งที่สภานิสิตจุฬาลงกรณ์ทำ ทำให้คุณค่า ความน่าเชื่อถือของคณะนิติศาสตร์จุฬาด้อยค่าลงในทันที เป็นที่ดูถูกดูหมิ่นของสังคมทันทีโดยเฉพาะของไอ้คนคนนี้ น่าเศร้านะฮะ ถัดมาข้อที่สองที่เขาเชิญด็อกเตอร์จิระนิติหวานนท์ให้ไปชี้แจงกับพวกเขา <laughs> เป็นแค่สภานิสิตเรียกตุลาการศาลไปชี้แจงเว้ย กูละนับถือพวกมึงเลยในความกลาง การใช้อำนาจ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินโทษยุบพรรคการเมือง ประเด็นในหนังสือของสภานิสิตจุฬาในข้อนี้บอกว่า ด้วยพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองหนึ่งที่สำคัญ ในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเข้าสู่อำนาจผ่านการเลือกตั้ง เพื่อจะผลักดันนโยบายและความต้องการของประชาชน การยุบพรรคการเมืองจึงเป็นมาตรการที่ทำลายตัวกลางเชื่อมโยงระหว่างรัฐกับประชาชน เอาข้อนี้ก่อนนะ ในฐานะที่พวกมึงเรียนนิติศาสตร์เนี่ย ประเทศต้องมีนิติรัฐประเทศนี้เป็นนิติรัฐใช่ไหม เป็นรัฐที่ใช้กฎหมายในการปกครองใช่ไหม แล้วพรรคการเมืองเหี้ยอะไรวะจะอยู่เหนือกฎหมาย นี่ถามอย่างหยาบคายแล้วด่ากลับมาได้เลยว่า จัดรายการทำไมต้องหยาบคาย มันสุดจะทนนะ เราเป็นนิสิตนิติศาสตร์ เราต้องสนับสนุนการใช้กฎหมายตรวจสอบพรรคการเมือง ไม่ว่าพรรคการเมืองนั้น คุณจะนิยามมันสวยหรูขนาดไหน เช่นคุณบอกว่าพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองที่สำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเข้าสู่อำนาจผ่านการเลือกตั้ง เพื่อผลักดันนโยบายและความต้องการของประชาชน แล้วมันไม่ต้องอยู่ใต้กฎหมายเหรอ แล้วมันไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเหรอ มันสำคัญซะจนอย่าเอากฎหมายไปจัดการกับมันเลยเหรอ ไอ้ห่า กฎหมายพรรคการเมืองเขียนชัดเลยว่ามีกี่การกระทำที่ห้ามกระทำ ถ้าพรรคการเมืองที่มันมีคุณภาพ และมันเคารพกฎหมายอ่ะ มันจะถูกยื่นยุบพรรคไหมอ่ะ ฮะเอางี้ก่อน แล้วถ้าการยื่นยุบพรรคไม่มีมูลนะ ผู้ร้องเขาจะยื่นถึงศาลเลยได้ไหม และถ้าการร้องนั้นไม่มีมูลศาลจะประทับรับฟ้องไหม กฎหมายโคตรมาเป็นขั้นเป็นตอนถ่วงดุลกันไว้เรียบร้อยแล้ว พวกมึงเรียนนิติศาสตร์กันยังไงวะ จะให้พรรคการเมืองไม่ต้องถูกตรวจสอบด้วยกฎหมายเพียงเพราะว่ามันเป็นตัวกลางในการผลักดันความต้องการของประชาชนเหรอ ความต้องการของประชาชนที่มีพรรคการเมืองเป็นตัวแทนพรรคการเมืองนั้นๆไม่ต้องมีกฎหมายควบคุมเลยเหรอ ประหลาดเนาะ ประหลาดมากอะ นี่เรียนคณะนิติศาสตร์กันจริงๆใช่ไหมเนี่ย กูงงว่ะ ต่อมาบอกเรื่องโทษครับ บอกและโทษยุบพรรคการเมือง จึงยิ่งต้องใช้ บอกว่าการยุบพรรคการเมืองจึงเป็นมาตรการที่ทำลายตัวกลางเชื่อมระหว่างรัฐกับประชาชน ถ้าไม่ได้ทำผิดนะยุบไม่ได้ ถ้ายุบแปลว่าทำผิด และทำผิดอะไรศาลก็แจกแจงแล้ว พวกหนูเรียนนิติศาสตร์กันจริงๆใช่ไหมลูก หนูแค่ไม่เข้าใจเพราะโง่หรือหนูแค่ไม่เห็นด้วยเพราะหนูลุ่มหลงในพรรคการเมืองนั้นมากกว่าวิชากฎหมายที่หนูควรจะลุ่มหลง ศาลตัดสินไม่เป็นไปตามข้อกฎหมายอย่างไรบ้าง พรรคก้าวไกลถูกพิสูจน์แล้วใช่ไหม พิธาได้รับการพิสูจน์แล้วใช่ไหม ว่ามีการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง และกฎหมายพรรคการเมืองเขียนไว้ว่าพฤติกรรมล้มล้างการปกครองมีโทษถึงขั้นยุบพรรค และพรรคที่หนูเลือกอ่ะ มันทำทำไมอ่ะ ทำไมหนูไม่มีจดหมายไปเรียกพรรคมาตอบพวกหนูล่ะ ว่ามึงทำทำไมวะ มึงยื่นแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองชนิดที่ทำให้รูปร่างของกฎหมายสถานะของกฎหมายเปลี่ยนแปลงหมดเลยอ่ะ เช่น เดิมมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ในหมวดความมั่นคงมึงย้ายออกมาหมวดบุคคลธรรมดา มึงคิดว่ารูปแบบการปกครองไม่เปลี่ยนเลยเหรอไอ้ก้าวไกล ถามอย่างเนี้ยมันจึงจะสมศักดิ์ศรีของความเป็นนิสิตคณะนิติศาสตร์นะ เพราะสิ่งที่เขาขอแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันมีผลเท่ากับยกเลิก และเปลี่ยนสถานภาพของประมุขแห่งรัฐ ให้อยู่บนความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกละเมิด อันกระทบต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หรือจริงๆแล้วพวกหนูก็เห็นดีเห็นงาม ที่จะเอามาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกจากหมวดความมั่นคงเป็นเรื่องคนฟ้องกันคนดูหมิ่นหมิ่นประมาทกันธรรมดา แต่พระมหากษัตริย์เป็นประมุขแห่งรัฐไง เรียนนิติศาสตร์ต้องเข้าใจสิว่าสถานะทางสังคมไม่เท่ากัน ความคุ้มครองบทลงโทษความเข้มงวดก็ย่อมแตกต่างกันไปเป็นเรื่องปกติของโครงสร้างกฎหมายของทั้งโลกใบนี้ แล้วนี่มามีปัญหาอะไรเหรอ กับการยุบพรรคการเมืองที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะ ถึงขั้นออกแถลงการแบบ พรรคการเมืองนี่เขาเป็นตัวกลางของประชาชนนะ เชื่อมโยงระหว่างรัฐกับประชาชนนะ การยุบพรรคจึงเป็นมาตรการทำลายตัวกลาง ก็ถ้าตัวกลางนั้นมันทำผิดกฎหมายจะเก็บไว้บูชาเหรอ มันก็ต้องยุบตามที่กฎหมายบัญญัติไม่ใช่มาเขียนเอาทีหลังตามอำเภอใจเนื่องจากฉันเกลียดพรรคก้าวไกลเพิ่มโทษให้มันยุบพรรคจากเดิมไม่มีไอ้อย่างนั้นสิฉันจะอยู่ข้างพวกเธอ แต่นี่กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนแล้วและถ้าพรรคการเมืองมันมีความสำนึกสำเนียกว่ามันคือตัวกลางความเชื่อมโยงระหว่างรัฐกับประชาชน มันควรจะอยู่ภายใต้กฎหมายปฏิบัติตามกฎหมาย นี่มันทำผิดกฎหมายกฎหมายก็สั่งลงโทษมันพวกเองบอกว่าเป็นการทำลายตัวกลางความเชื่อมโยงไอ้ห่า ตัวกลางอยู่เหนือกฎหมายได้เหรอวะใหญ่กว่ากฎหมายเหรอวะ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย กับคนที่เรียกตัวเองว่านิสิต และเป็นนิสิตคณะนิติศาสตร์และเป็นคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อะไร ตรรกะ สติปัญญามันวิบัติได้ขนาดนี้แล้วเหรอวะ แล้วยังบอกอีกว่า โทษยุบพรรคการเมืองจึงยิ่งต้องใช้ความระมัดระวัง ความอดทนอดกลั้นได้สัดส่วนและเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น กฎหมายเขียนไว้เลยว่ายุบ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าล้มล้างการปกครองหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาทำผิดกฎหมายตรงไหนอะ แล้วพรรคก้าวไกลไม่ได้ทำผิดกฎหมายตรงไหนอะ เอาสติปัญญาทั้งหมดของความเป็นนิสิต นิติศาสตร์ แยกแยะแจกแจงให้ฟังหน่อยสิ เพราะสิ่งที่แสดงออกมาเป็นการแสดงความไม่พอใจและความไม่เข้าใจหรือความโง่ล้วนๆเธอ ฉันจะอ่านให้เธอฟังอีกครั้งหนึ่งนะ คำพิพากษาย่อๆของศาลรัฐธรรมนูญน่ะ ว่าการกระทำ ของพรรคก้าวไกลเนี่ย มันเป็นการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองและเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ซึ่งกฎหมายเขียนไว้ว่าถ้าพิสูจน์ได้แน่ชัดแล้ว โทษคือยุบพรรคไง ศาลบอกคดีนี้ กับคดีคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด พวกเธอเรียนนิติศาสตร์เธอต้องรู้เนาะว่านั่นหมายถึงคดี ล้มล้างการปกครองที่ตัดสินมาก่อนหน้านี้ เป็นคดีรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกันและเป็นมูลคดีเดียวกัน ศาลรัฐธรรมนูญย่อมไต่สวนพยานหลักฐานในมาตรฐานเดียวกัน เมื่อศาลรัฐธรรมนูญฟังข้อเท็จจริงเป็นที่ยุติแล้ว ในคำวินิจฉัยคดีก่อนหน้านั้นคือ สามทับสองห้าหกเจ็ด คือคดีล้มล้างการปกครองนั่นแหละ ว่าพฤติการดังกล่าวของพรรคก้าวไกลและพิธาเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด วรรคสี่บัญญัติว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ ข้อเท็จจริง ดังกล่าวย่อมต้องผูกพันศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาวินิจฉัยคดีด้วย เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญที่ สามทับสองห้าหกเจ็ด ว่าพฤติการของพิธาและพรรคก้าวไกล ที่เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อันมีเนื้อหาเป็นการลดทอนคุณค่าสถาบันพระมหากษัตริย์ และใช้เป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้ง โดยการใช้ประโยชน์จากสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อหวังผลคะแนนเสียงและชนะการเลือกตั้ง เป็นการมุ่งหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะคู่ขัดแย้งกับประชาชน พรรคก้าวไกลมีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือทำให้อ่อนแอลง อันนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุด การกระทำของพรรคก้าวไกลจึงเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอีกด้วย เมื่อพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชน ที่มีความสำคัญในระบอบประชาธิปไตย การยุบพรรคการเมืองต้องเคร่งครัด ระมัดระวัง ให้ได้สัดส่วนกับพฤติการความรุนแรงของพรรคการเมือง พรรคก้าวไกลมีการกระทำอันฝ่าฝืนต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่ง และก็วงเล็บสอง ซึ่งเป็นพฤติการร้ายแรง กฎหมายดังกล่าวใช้กับพรรคการเมืองทุกพรรค ไม่ว่าพรรคการเมืองนั้นจะได้รับการเลือกตั้งหรือไม่ก็ตาม แต่ทุกพรรคการเมืองต้องอยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายฉบับเดียวกันอย่างเสมอภาคเท่าเทียม หากมีพฤติกรรมร้ายแรงกฎหมายจำเป็นที่จะต้องหยุดยั้งการทำลายหลักการพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ศาลรัฐธรรมนูญต้องสั่งยุบพรรค ก้าวไกลตามที่กฎหมายบัญญัติอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นี่คือคำวินิจฉัยของศาลนะครับ และบอกต่อไปว่าแม้นักวิชาการนักการเมืองหรือนักการทูตของต่างประเทศไม่ว่าในระดับใด ต่างก็มีรัฐธรรมนูญและกฎหมายภายในประเทศรวมทั้งข้อกำหนดของตนแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละประเทศ การแสดงความเห็นใดๆย่อมต้องมีมารยาทสากลทางการทูตและการต่างประเทศที่พึงปฏิบัติต่อกัน เมื่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค ท่านก็วินิจฉัยต่อไปเรื่องการตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคและอื่นๆ ที่เอามาอ่านให้ฟังเนี่ยเพื่อให้ นิสิตคณะนิติศาสตร์จุฬาไปอ่านซ้ำ ไปใช้สิ่งที่เรียกว่าการศึกษาบ้าง พวกเธอเอาตังพ่อตังแม่มาเรียนหนังสือกัน เธอควรจะแสดงตนเยี่ยงคนมีการศึกษาและใช้การศึกษา หาคำตอบเป็นเบื้องต้น ก่อนที่จะออกหนังสือเชิญตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาชี้แจงโดยที่เธอไม่ได้มีอำนาจจะเรียกเขา เขาไม่ใช่อาจารย์พิเศษที่สอนผิดพลาดในจุฬา วันที่เขาตัดสินยุบพรรคก้าวไกลเขาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำงานในองค์กรศาล เนี่ยครับ คือสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นในวันนี้ โง่ แต่กลาง เรียกว่ากลางชิบหายเลยก็ได้ เราจะรอดูความคืบหน้า ว่าศาสตราจารย์พิเศษดอกเตอร์จิรนิติหวานนท์ท่านจะตอบรับไปไหม และครูบาอาจารย์สายนิติศาสตร์ทั้งประเทศเนี่ย จะให้ความรู้ กับนิสิตจุฬาในเรื่องนี้ อย่างไรบ้าง แค่นั้นล่ะ